بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงหรือไม่วันนี้เรามาดูลักษณะภายในที่มีความสำคัญที่ในอัลกุรอานบทหนึ่งได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลอันฟาล เขาบอกว่าลักษณะ มุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นจะมีลักษณะภายในนั้น3ประการต่อไปนี้ โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าอินนามัลมุมินูนะแท้จริง ผู้ศรัทธาที่แท้จริง ผู้ศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ศรัทธาโดยทั่วๆไป มี คนคนหนึ่งไปถามท่านฮัสซันบัศรีบอกว่า ฮัลอันตะมุมินคุณเป็นมุมินจริงหรือเปล่า ท่านฮัสซันบัศรีกล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นคำถามกล่าวถึงมุมินโดยทั่วๆไปที่มีรุกลอีมาน6ประการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาต่อกำหนดสภาวะความดีความชั่วมาจากอัลลอฮ์เนี่ย อันนี้ใช่ฉันเป็นฉันเชื่อฉันศรัทธา แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะที่ในอัลกุรอานกล่าวไว้อินนามัลมุมินูนะอัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุม มุมินที่แท้จริงนั่นคือหนึ่งมีลักษณะว่า เมื่อ อัลลอฮ์ ได้ถูกกล่าว เมื่อได้ถูกกล่าวเมื่ออัลลอฮ์ได้ถูกกล่าว ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ถึงลักษณะของพระองค์ หรือในขณะที่เขาได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะจิลัตกุลูบุฮุมหัวจิตหัวใจของเขานั้นมีความหวั่นเกรง วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะ เมื่ออายะห์กุรอานของพระองค์นั้นถูกอัญเชิญถูกอ่านขึ้นอีหม่านของเขาจะเพิ่ม จากอีหม่านที่เขาไม่อยู่แล้วนั้นจะเพิ่มเป็น2เป็น3วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและเขาเป็นผู้ที่มอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ลักษณะ3ประการพี่น้องครับกับผู้ศรัทธาที่แท้จริง นั้นถ้าแบบนี้ ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ เมื่อพระนามของอัลลอฮ์เมื่อได้รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วการศรัทธาของเขาเพิ่ม เมื่ออัลกุรอานได้อ่านเขาอ่านกุรอานได้ตะดับบุรได้ใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆที่บ่งบอกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ได้ถูกกล่าวถึงอีหม่านการศรัทธาของเขาเพิ่ม เขามอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้สร้าง ถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่มั่นใจ นั้นกลับมาดูพี่น้องครับว่าเราในวันนี้เช็คอีหม่านเช็คศรัทธาของเราว่าเราในวันนี้เป็นมุมิน สมบูรณ์หรือไม่ เป็นมุมินที่แท้จริงหรือไม่ว่า เมื่อกล่าวอัลลอฮ์ถูกกล่าวเมื่ออัลลอฮ์ถูกกล่าวเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็น ขณะที่เราอ่านกุรอานจะเป็นในขณะที่เราละหมาดในขณะที่เราทำความดีในขณะที่เราอ่านดุอา สมาธิเรามีไหม ครับ ความเกรงกลัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีไหมโดยเฉพาะเมื่อที่จะละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮฺ การหยั่งรู้ของอัลลอฮฺการรอบรู้ของอัลลอฮฺ การลงทัณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราหยุดหรือไม่ เรื่องเมื่อกล่าวถึงลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยินได้ฟังเรื่องราวของอัลลอฮฺลักษณะของอัลลอฮฺ เนี่ยสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีความกระหายมีความอยาก ที่จะอามาลอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ อันนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นลักษณะที่หนึ่งและลักษณะที่หนึ่งพี่น้องครับเช็คตัวเราว่าพอเราได้ฟังอัลกุรอานพอเราได้ฟังบรรยายพอเราได้อ่านกุรอานพอเราได้ดุอากับอัลลอฮ์เราได้ซิกรุลลอฮ์จิตใจของเรานั้นมีความสงบมีความโล่งมีความสบายใจหรือไม่ นะครับนั้น อีหม่านถ้าอีหม่านของเรานี้แท้จริงพี่น้องครับเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องครับใจเราจะนิ่งใจเรามีความสงบจะเคยมีความกังวลกระวาย แต่เมื่อออกจากบ้านบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เราจะมีความนิ่งมีความสงบ แต่ขณะที่เรามีปัญหามีอุปสรรคยกมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมีความเครียดน้อยลงเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ครับนั้นดูว่าจิตใจของเรานั้นเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ฟังเรื่องราวของอัลลอฮ์ ฟังเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจิตใจของเรานั้นมีความนิ่งมีความสงบแล้วก็หวั่นเกรง อัลลอฮ์ไหมที่จะสามารถที่จะหักห้ามสิ่งไม่ดีงามได้นั่นคือลักษณะที่หนึ่งพี่น้องครับสองว่าอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดะตุฮุมอีมานะเมื่ออ่านกุรอานครับได้ฟังกุรอาน ได้ยินอัลกุรอานหรือตนเองได้อ่านกุรอาน อีหม่านเพิ่มอีหม่านเพิ่มอีหม่านศรัทธาเนี่ยในระดับพื้นเรามีอยู่แล้วแต่เมื่อฟังอัลกุรอาน อีหม่านเราเพิ่มพี่น้องครับแต่ฟังกุรอานหรืออ่านกุรอานแล้วอีหม่านเพิ่มมันจะเพิ่มได้ยังไงพี่น้องครับอันนี้ข้อที่มีความสำคัญพี่น้องครับอ่านแบบตะดับบุร อ่านแบบใคร่ครวญ ครับอ่านแบบใคร่ครวญอ่านแบบที่ได้ลึกเข้าไปในความหมายโดยรวมๆหรือความหมายโดยละเอียดพี่น้องครับดังนั้นการอ่านกุรอานการศึกษาอัลกุรอานยิ่งเป็นเรื่องหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยพี่น้องครับว่าอ่านกุรอานแล้วนั้นพยายามที่จะ สร้าง คอนเน็กคือ สร้างการเชื่อมต่อระหว่างเรากับอัลกุรอานให้ได้อ่านแล้วใคร่ครวญอ่านแล้วให้รู้ถึงจุดมุ่งหมายในการอ่านอันนั้น นั่นคือเป็นลักษณะครับว่าลักษณะของมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงทุกครั้งที่อ่านกุรอานอีหม่านจะเพิ่มจากเดิมๆที่มีแล้วก็อีหม่านที่จะเพิ่มขึ้น ข้อที่สามว่าลารอบบิฮิมยะตะวักกะลูนอันนี้ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเขามอบหมายกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นคำมอบการตะวักกัลการมอบหมายกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นประเด็นที่มีความสำคัญ ท่าน อิบนุกะซีรนะครับได้อธิบายคำว่าเขาได้ตะวักกัลเขามอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความหมายรายละเอียดลักษณะของคนที่มอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอย่างไรพี่น้องครับ โดยท่านได้กล่าวว่า ไออันนะฮุมลายรจูนะซิวะฮุ คนผู้นั้นที่มอบหมายกับอัลลอฮฺเขาไม่หวังจากผู้ใดนอกจากมอบหวังจากอัลลอฮฺ หวังการลบล้างผิดหวังความเมตตาจากอัลลอฮฺ หวังการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺหวังสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหวังเขาชีวิตเขามีความหวัง พี่น้องครับลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่า ได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นมุมินมีความหวังพี่น้องความหวังนี่เองครับหนึ่งเป็นน้ำทิพย์ที่ทำให้เขานั้น มีความหวังในชีวิตทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสดชีวิตของเขานั้นมีความสุขชีวิตของเขานั้น เป็นดั่งชีวิตที่มีน้ำทิพย์ชโลมอยู่จิตใจของเขาอยู่ตลอดเวลาเขาจะเจ็บเขาจะไม่สบายเขาจะป่วยเขาจะมีปัญหามีอุปสรรค แต่ยังไงก็ตามเขามีอัลลอฮ์มีพระเจ้าเขาจะหวังเมตตาของอัลลอฮ์หวังความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ ในขณะที่เขาจะเจ็บในขณะที่เขาจะสิ้นชีวิตเขาก็หวังสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อันนี้สำคัญพี่น้องครับมุมินที่แท้จริงถ้าเป็นมุมินไม่แท้จริง ครับก็คือคนที่เป็นมุนาฟิกหน้าไวหลังหลอก พี่น้องครับเขาจะกลัวตายเขาจะหวังสิ่งใดล่ะพี่น้องครับ ในขณะที่มีปัญหามีอุปสรรคเขาหวังไม่ได้นั้นการตะวักกัลการมอบหมายกับอัลลอฮ์นั้นหนึ่งนั้นคือหวังในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลายักซุดูนะอิลลาอิยะเขาจะไม่มุ่งไปสู่สิ่งใดนอกจากอัลลอฮ์ชีวิตของเขามุสลิมมุมินเนี่ยพี่น้องครับเขามีธงที่ปักเอาไว้ครับปักไว้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการใช้ชีวิตของเขาในการที่เขาจะทำความดีในการที่เขาจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขามีธงปักไว้เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในชีวิตของเขานะครับจึงมีเป้าหมายที่มีความสำคัญทำให้ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังพี่น้องครับทุกวันเขาสามารถที่จะมีความสุขได้และทุกวันเขาสามารถจะเติมเต็มความดีได้เพราะเขามีเป้าหมายที่ปักเอาไว้ในชีวิตของเขาตื่นเช้ามาเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้จะเติมความดีเติมพลังเติม ความเมตตาของอัลลอฮ์เติมการใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเติมความรักกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรเขามีจุดมุ่งหมายมีพลังไว้อันนี้สำคัญครับเขามีหมุดที่ปักเอาไว้ วะลายุลาวิซูนะฮูอิลลาบิจานิบิเขาจะไม่ไปพึ่งพิงสิ่งใด นอกจากพึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเป็นเหมือนต้นไม้เลื้อยเป็นครับที่ต้องมีเสาที่จะต้องมีค้างเอาไว้ ชีวิตของมุมินผู้ศรัทธาแบบนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับว่าต้องอาศัยอัลลอฮ์ขาดอัลลอฮ์ไม่ได้ในชีวิตแม้จะขาดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขาดอัลลอฮ์ไม่ได้ ให้เหลืออัลลอฮ์ไว้และสิ่งนี้พี่น้องครับเมื่อมีอัลลอฮ์แล้วนั้นชีวิตของเขาจะมีทุกสิ่งนั่นคือเขานั้น จะ พึ่งพิงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลายัตลุบุฮุอัลฮาวาอิยะอิลลามินเขาจะไม่แสวงหา เขาจะไม่ขอ ความไม่ขอให้ได้รับสิ่งใด เขาจะไม่ขอสิ่งที่เขาต้องการนอกจากผู้ใดนอกจากขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการตะวักกัล การมอบกับอัลลอฮ์พี่น้องครับชีวิตเราเนี่ยมีเรื่องราวที่มีความจำเป็นมีเรื่องราวที่เราอยากจะได้ในชีวิตของเราพี่น้องครับเรามีอัลลอฮ์ การที่เรามีอัลลอฮ์ในนั้นคือการที่เราตะวักกัลกับอัลลอฮ์นั้นขอกับอัลลอฮ์สิครับขอกับอัลลอฮ์แสวงหาสิ่งนั้นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลายรกบูนะอิลลาอิลัยเขาจะไม่ปรารถนาสิ่งใดนอกจากปรารถนาอัลลอฮ์ปรารถนาความดีงามปรารถนาความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาสวรรค์กับอัลลอฮ์ วะยะละมูนะและเขานั้นทราบดีว่าอันนามาชาอะกานะสิ่งใดก็ตามที่เราทรงประสงค์สิ่งนั้นย่อมเกิด วะ มาลัมยะชะลัมยะกุน สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์ไม่เกิดเรามีเพียงแค่หน้าที่ทำเต็มกำลังความสามารถของเราส่วนได้ไม่ได้เป็นเรื่องของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณา ทรงมีซิฟะห์ลักษณะอัลมุสตะอานผู้ที่ขอความช่วยเหลือผู้ที่รอฮีมทรงเมตตาแน่นอนพระองค์ทรงให้กับเราสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้สิ่งนั้นต้องเป็นจริง นะครับ นั้นเขา จะมีความตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ต้องการให้เกิดสิ่งนั้นย่อมเกิดสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์สิ่งนั้นย่อมไม่เกิดกับเขา ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความโล่งมีความสบาย วะอันนะฮูอัลมุตะศอริฟุฟิลมุลกิลาชะรีกะละและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลโลกนี้จักรวาลนี้ผู้คนสิ่งของต่างๆที่จะเกิดกระทบกับเรา อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้ำจะมาน้ำจะไปจะท่วมไม่ท่วมจะแห้งฝนจะตกที่ไหนอย่างไรจะมากจะน้อยพี่น้องครับเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่เขาคือมอบกับอัลลอฮ์ให้ได้ระวังมอบกับอัลลอฮ์ ครับสิ่งที่เกิดพร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเขา วะลามุอักิบะฮ์ลิฮุกมิฮิ และไม่มีผู้ใดไปตรวจสอบนะครับการกำหนดของอัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดที่จะไปตรวจสอบ กำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติเอาไว้นั่นคือความหมายคำว่าตะวักกัลมอบกับอัลลอฮ์ต้องแบบนี้ครับมุ่งกับอัลลอฮ์ตอบโจทย์อัลลอฮ์ มุ่งหวังกับอัลลอฮ์ แน่วแน่กับอัลลอฮ์ตอบโจทย์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นที่ให้คุณให้โทษกับเราหน้าที่เราคือแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ นั่นคือลักษณะ3อย่างที่ในกุรอานบทนี้ได้กล่าวเอาไว้กลับมาทบทวนตัวเราครับว่า3ประการเนี่ยอยู่ที่เราไหม1พี่น้องครับเมื่อได้นึกถึงอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงอัลลอฮ์แล้วนั้นใจของเรานั้นมีความหวาดหวั่นมีความหวาดหวั่นเกรงกลัวอัลลอฮ์ อันนำมาซึ่งทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ได้ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงห้ามได้ใจของเขานั้นจะมีความและใจของเขานั้น <coughs> จะมีความสุข มีความสงบพี่น้องครับเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ ขณะที่มีปัญหาในขณะที่มีอุปสรรคน้ำจะมาน้ำจะไม่มาฝนจะตกหรือไม่ตกแต่พอได้นึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้เขามีความสงบเกิดขึ้นในจิตใจของเขาสองวะอิซาตุลิยัตอายาตุฮุซาดะตุมอีมานาทุกครั้งที่ฟังอัลกุรอานทุกครั้งที่ใคร่ครวญอัลกุรอานอีมานจะเพิ่มและสามไปน้องครับวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะรูนมอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเช็คสภาพของตัวเราถ้าหากว่าวันนี้พี่น้องครับเรายังไม่มี3ข้อนี้พี่น้องครับต้องรีบพี่น้องครับรีบมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและข่าวดีถ้าหากใครมี3ประการนี้คุณเป็นมุอฺมินที่แท้จริงแล้วครับศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน